กินลูกเก่าลูกใหม่ก็ออกอีกแล้ว หืม ดูมะเขือนะคะ ดกมาก ดูใกล้ๆกันค่ะ ดกมากเลยมะเขือนะคะ ยังไม่ได้กินเลยว่าจะสุก ลูกใหญ่ๆทั้งใหญ่ทั้งยาว กระหล่ำดอกเราก็โตวันโตคืน เป็นทุกต้นเลยนะคะ ตอนนี้ ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ อันนี้บรอกโคลีกำลังขึ้นใหม่ค่ะ กำลังแตกออกใหม่ ต้นเล็กๆเขาก็เป็นหมดนะคะ เป็นดอกหมดเลย มะเขือสองเดือนนะคะ อันนี้คะน้าเห็ดหอม ปลอดสารพิษ ทุกอย่างปลอดสารพิษนะคะ ปาปริก้า ปาปริก้า ใหญ่ๆ มะเขือเทศ เห็นแล้วก็สะออนนะคะ ดูสิคะ อันนี้สายตำนะคะ มะเขือเทศพันธุ์บ้านเรา อืม ดูสตรอเบอรี่นะคะ ลูกใหญ่มาก โดนฝนมากก็ นี่โดนฝนมากก็ต้องเก็บทิ้งนะคะ ก็จะไม่โต หอมมากค่ะ มะเขือเทศหอม หอมมากๆเลย กำลังเป็นดอกค่ะพริก พริกมันต้องใช้เวลานะคะ กลัวแต่หิมะจะมาก่อน วันนี้เชอร์รี่สุกอีกแล้วค่ะ เชอร์รี่นะคะ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ อืม เชอร์รี่ เมื่อกี้นี่มีนกมากิน มาถ่ายไม่ทันนะคะ พอเปิดประตูนกก็บินไปเลย นกเขามากินค่ะ อืม ระบบนิเวศนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เราจะไม่ไล่เขา แต่พอเปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ นู่น อยู่บนต้นไม้นู่น เขาจะมาทุกวัน น่าสงสารคะน้ามากค่ะ แช่น้ำไปแล้วเรียบร้อย <laughs> จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ อืม อันนี้ดูบวบนะคะ ลองดูว่าจะขึ้นไหมก็โอเคนะคะ อากาศยังร้อนอยู่ อืม ตรงนี้จะเป็นผักบุ้งบ้านเรานะคะ ก็งาม อันนี้ ผักสลัดนอร์เวย์นะคะ สวยค่ะ ฝนตกมาสองวัน ชุ่มชื้นมาก เราไม่ต้องรดน้ำ กระหล่ำดอกทุกต้นเป็นดอกหมดแล้วนะคะ อันนี้ผักเคล ผักเคลช่วงนี้กินไม่ทันนะคะ ผลผลิตออกได้ทุกวัน บริเวณสวนรอบนอกก็จะประมาณนี้นะคะ สวนเล็กๆ พื้นที่สิบเมตร ยี่สิบเมตร ประมาณยี่สิบเมตร สวนหน้าบ้าน สวยๆ นี่จะเป็นฟักทอง นี่ ฟักทองนะคะ ปลูกผสมผสานไปเลย อันนี้ก็ตัดไปวันก่อน ก็มาอีกแล้วนะคะ ก็แตกลูกใหม่ออกมาอีกแล้ว ถั่วลันเตาเก็บได้ตลอดนะคะ สองสามวันก็จะเก็บที มีไม่เยอะแต่กินได้ตลอด กินได้ตลอดค่ะ พอเพียง นี่ กินให้ดูนะคะ อืม หวาน หวานมาก อันนี้จะเป็นคะน้าเหมือนกัน ปลูกในกล่องโฟม ปลูกผสมผสานกับผักกาดห่อบ้านเรา ประมาณนี้ค่ะ นี่ดูผักกวางตุ้งนะ เริ่มเป็นดอกแล้ว ปลูกพอได้กินค่ะเพื่อนๆ แต่เนี่ย ในในกระบะเนี่ยเราปลูกสามสามต้นนะ รู้สึกมันจะแย่งอาหารกัน มันก็เลยใหญ่ แล้วลูกนี้ใหญ่มาก โดนแสงทั่วถึง ช่วงฤดูทำนา บ้านเราก็จะมีหุ่นไล่กาไว้ไล่นกไล่อะไรใช่ไหมคะ ของเราก็จะมีน้องกบค่ะ น้องกบเขาก็จะ ช่วยไล่นกไล่อะไร แต่เขาคงไม่ไล่ค่ะ <laughs> ไว้สวยงามเนาะ ข้างหลังเขาก็ จะเป็นสะระแหน่ค่ะ นะ ประมาณนี้ค่ะ Adira Garden นะคะ อีกไม่นานเราจะเจอกันที่เมืองไทยค่ะ เปิดสวนใหม่ที่เมืองไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกคนนะคะ